จอมทัพที่สิบเอ็ด ตอนสู่ความมโนอันไกลโพ้น ซื้อเอ๋อเรื่องระหว่างเจ้ากับเฉิงอ๋อง แค่อุบัติเหตุเจ้าค่ะพี่ใหญ่หยวนเมิ่งซือโพล่งขึ้นเสียงดังตัดหน้าคำถามที่หยวนอยู่เหวินยังมิทันกล่าวจบพลางเสมองต้นไม้ใบหญ้าเลี่ยงหลบสายตาคาดคั้นจากผู้ที่เป็นพี่ชายสุดความสามารถ อุบัติเหตุหรือ หยวนอยู่เหวินยังคงเค้นคำถามด้วยความอยากรู้อยากเห็นจ้องใบหน้างามล้ำของน้องสาวข้างกายไม่ยอมปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปง่ายๆเห็นกันอยู่ว่าเรื่องระหว่างเฉิงอ๋อง และหยวนเมิ่งซือ สหายสูงศักดิ์กำลังปิดบังบางสิ่งบางอย่างกับเขา ใช่เจ้าค่ะเพราะข้าสะเพร่าไม่ระวังท่านอ๋องจึงช่วยเอาไว้พี่ใหญ่เลิกสงสัยเถิดเจ้าค่ะมันไม่มีอันใดเกิดขึ้นระหว่างข้ากับท่านอ๋องทั้งนั้น ท่านแม่ทัพน้อยกรอกลูกตาวนอีกสองรอบยังเบื่อหน่ายนางยืนตบยุงอยู่หน้าจวนมาครึ่งชั่วยามแล้วนะ เมื่อไหร่พี่ชายจะเลิกซักไซไล่เลียงประหนึ่งพิพากษานักโทษอย่างไรอย่างนั้น ปล่อยซือเจ๊ไปเถิดดึกดื่นป่านนี้แล้วเมื่อไหร่จะได้นอนกันสักที หากเป็นเรื่องเข้าใจผิดจริงเหตุใดท่านอ๋องจึงไม่คิดปฏิเสธหรือคัดค้านสักครึ่งคำ หยวนเมิ่งซือนึกอยากพนมมือขึ้นสรรเสริญกับความช่างถามอย่างไม่ลดละของพี่ชายเหลือเกิน ถามนางแล้วนางจะไปรู้ได้อย่างไรว่าเหตุไฉน เขาถึงเกิดผีเข้าอมพนำขึ้นมากระทันหันเช่นนั้น เหตุการณ์ในคืนนี้พัดพาความเข้าใจผิดไปต่างๆนานาให้กับหยวนหยูเหวินและเหล่าข้าราชบริพารในตำหนักไปไกลแสนไกลโดยที่บุรุษสูงศักดิ์หาได้ไขความเข้าใจผิดของผู้อื่นให้กระจ่างแจ้งแม้แต่น้อย เกรงว่าเฉิงอ๋องตาจวินอาจหัวกระแทกพื้นจนประสาทกลับก็เป็นได้ ข้าจะไปรู้หรือเจ้าคะพี่ใหญ่ย่อมทราบดีว่าท่านอ๋องมีนิสัยชอบกลั่นแกล้งผู้อื่นเช่นไรหากท่านสงสัยมากนักมิสู้ถามกับท่านอ๋องโดยตรงเลยเล่าเจ้าคะ นางอ้าปากหาวอดมองหน้าหยวนอยู่เหวินก่อนเร่งฝีเท้าเดินหนีกลับเรือน ครั้นก้าวยาวเดินเร็วร่างทั้งร่างกลับส่วนเซคล้ายจะล้มหน้าขมำอยู่หลายทีจนหยวนเมิ่งซือระบายลมหายใจเฮือกใหญ่ มือเรียวกระชากเครื่องประดับทองหลายชิ้น ปาลงพื้นราวกับมันเป็นของไม่มีค่าไม่มีราคาค่างวดก้าวเดินต่อไปอีกสองก้าวต้องชะงักแล้วหมุนตัวกลับมาเก็บเครื่องประดับล้ำค่าซึ่งตกกระจายอยู่บนพื้น แล้วรวบชายกระโปรงเดินกระทืบเท้ากลับเรือนไปด้วยอารมณ์หงุดหงิด ใจเย็นไว้ซือเจ๊เจ้าจะโมโหอย่างไรก็ได้แต่จะทิ้งขว้างข้าวของเครื่องใช้เป็นทองแท้ไม่ได้เด็ดขาดมันแพง หยวนหยูเหวิน ยืนมองเงาร่างบางของน้องสาวค่อยๆหายลับตาไปท่ามกลางความมืดสลัวแล้วก็ส่ายหัวท่าทางเอาแต่ใจของนางเช่นนี้มิได้เห็นมาเนิ่นนานนับตั้งแต่รับราชการทหาร เขาวาดมือไพล่หลังเดินพึมพำกลับเรือนไปเหอของตนเอง หรือท่านอ๋องคิดเล่นเพียงสนุกไปตามนิสัยเฮ้อ คาดเดาจิตใจสหายนั้นยากจริงๆแม่ทัพปราบทักษิณ พิจารณาในใจอยู่หลายตลบ ก็ยังคงเห็นพ้องในคำพูดน้องสาวอยู่หลายส่วนหรือเขาคิดมากจริงๆ เช้าวันนี้หยวนเมิ่งซือร่วมรับประทานอาหารมื้อเช้าที่เรือนใหญ่ตามปกติ มือเรียวยาวจับตะเกียบก้มหน้าก้มตาตักข้าวเข้าปากด้วยความตั้งอกตั้งใจเป็นพิเศษไม่แม้แต่จะเงยหน้าสบตา เปิดโอกาสให้ผู้ใดได้ถามไถ่พูดคุยบรรยากาศในจวนแม่ทัพคล้ายกดดันลงทุกขณะคงเป็นเพราะเรื่องที่นางหายตัวไปจากงานเลี้ยง และพระสนมหลี่จี้เหยาถูกลอบวางยาพิษกระมัง หยวนคุนเหอและฉินเหมยจูประสานสายตามองบุตรสาวพร้อมกัน อย่างพร้อมเพรียงมิต่างจากหยวนหยูเหวินและจางไปเหอ พี่สะใภ้ซึ่งลอบชำเลืองดูเป็นระยะโดยรวมแล้วมื้อเช้าของแม่ทัพน้อยช่างผ่านไปอย่างน่าอึดอัดกระอักกระอ่วนเคราะห์ดีที่หลัวม่านชิง และหยวนซาถิง ขอรับมื้อเช้าในเรือนของตนเองส่วนซ่งเหลียนฮวาถูกกักบริเวณหยวนเย่อิงยังลุกจากเตียงไม่ขึ้นมิเช่นนั้นนางคงต้องมุดหน้าดำดินเพื่อเลี่ยงหลบสายตาคนทั้งจวนเป็นพลวัน ซือเอ๋อเจ้ามีอะไรอยากเล่าให้แม่ฟังหรือไม่ ฉินเม่ยจูเอ่ยเปิดประเด็นขึ้นเป็นคนแรกตัวฉินเม่ยจูและพระสนมหลี่จี้เหยาแท้จริงคบหาเป็นสหายกันมานานหลายปีตั้งแต่ทั้งสองยังไม่ออกเรือนจึงค่อนข้างกังวลอยู่หลายส่วน เมื่อคืนลูกรู้สึกว่าคนเยอะจนน่าเวียนหัวจึงเดินไปสูดอากาศภายนอกเจ้าค่ะแล้วบังเอิญพบเข้ากับท่านอ๋องพอดีระหว่างนั้นก็มีนางกำนัลวิ่งกระหืดกระหอบมาทูลแจ้งว่า พระสนมหลี่ถูกวางยาพิษ ลูกจึงตามไปคุ้มกันเจ้าค่ะ หยวนเมิ่งซือ คีบผักเข้าปาก บอกเล่าไปตามที่ตนประสบ ผสมบิดเบือนความจริงอีกเล็กน้อย ให้ตนดูดี หากบอกไปตามตรงว่ากำลังคิดบัญชีกับหน้าน้ำแข็ง มีหวังถูกมารดาทุบตีก่อนผู้อื่นแน่ มารดายิ่งรักใคร่เข้าข้างเฉิงอ๋องมากกว่าบุตรสาวตนเองเสียอีก ตายจริง เรื่องเช่นนี้เหตุใดถึงเกิดขึ้นกับคนจิตใจดีอย่างพระสนมได้ แล้วตอนนี้พระสนมเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว แต่ต้องรอดูอาการอีกสักระยะเจ้าค่ะ เรื่องยาพิษแปลกประหลาดนั่นคงไม่สามารถบอกกล่าวมารดาได้ หากรู้เข้าประเดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแล้งไปเสียเปล่าๆ ซื่อเอ๋อ เจ้ารู้ใช่หรือไม่ ถึงแม้ว่าสกุลหยวนของเรา จะสนิทสนมกับเฉิงอ๋องเพียงใด แต่ก็ห้ามฝักใฝ่ฝ่ายใด หยวนคุนเหอกล่าวด้วยใบหน้าเคร่งขรึม ปลายเสียงเจือความเคร่งเครียดอยู่เล็กน้อย เจ้าค่ะ ลูกทราบดี ท่านพ่อวางใจเถิดเจ้าค่ะ ลูกจะไม่ทำสิ่งใด ให้สกุลหยวนถูกเพ่งเล็งไปมากกว่านี้ แม่ทัพน้อย พยักหน้ารับ เข้าใจดี ภายในแคว้นต้านี้ สกุลหยวนถือว่าเป็นสกุลที่มีอำนาจ ไม่เข้าฝ่ายใด เพียงแต่ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด และขึ้นตรงต่อโอรสสวรรค์เท่านั้น วังหลวงเป็นสถานที่ที่ต้องระวังตัวอยู่เสมอ ตามคำสอนของหยวนคุนเหอ และฉินเม่ยจู เพื่อปกป้องนางและพี่ชายออกห่างจากสงคราม ชิงอำนาจของบรรดาองค์ชาย วังหลวงนั้น น่าพรั่นพรึงเพียงใด นางประจักษ์แล้ว สกุลหยวนมีกองทัพในมือ ย่อมต้องถูกจับจ้องจากกลุ่มคนกระหายอำนาจ ลาภยศอย่างมิอาจหลีกเลี่ยง หยวนเมิ่งซือลอบถอนหายใจด้วยความกลัดกลุ้ม นอกจากวางตัวลำบากแล้ว ยังต้องคอยสกัดห้ามปรามพี่ชาย เอ่ยเกี่ยวกับเรื่องเมื่อคืน ให้มารดาฟังเด็ดขาด หากไม่นางคงได้สติแตกขึ้นมาแน่ๆ ซือเอ๋อ อย่างไรวันนี้เจ้าช่วยไปเยี่ยมอาการของพระสนมแทนแม่ทีนะลูก เคร่ง ตะเกียบในมือของแม่ทัพน้อย หลุดร่วงลงพื้นเสียงดัง เรียกสายตาทุกคู่ให้หันมามองนางเป็นตาเดียว หญิงสาวยกมือปิดปาก มองมารดา ตื่นตระหนกสุดขีด ให้นางเข้าวังหรือ เหตุใดต้องเป็นนาง มิไปได้หรือไม่ นางยังไม่พร้อมจะพบหน้าผู้ใด เจ้าเป็นอะไรซือเอ๋อ มะ ไม่เป็นไรเจ้าค่ะท่านแม่ หยวนเมิ่งซือหัวเราะไม่ได้ ร้องไห้ไม่ออก ส่งสายตาขอความช่วยเหลือจากผู้เป็นพี่ชาย ทว่าหยวนหยูเหวินกลับตักข้าวเข้าปาก แล้วคีบเนื้อปลาใส่ถ้วยภรรยา ด้วยท่าทีตั้งอกตั้งใจ พลางขยับปากพูด ไร้เสียงตอบกลับมา พี่มีงานมากมาย เจ้าไปคนเดียวเถิด พี่ใหญ่ ไหนท่านบอกว่าห่วงน้องสาวนักหนา ทีเช่นนี้เหตุใดจึงทิ้งกันง่ายๆเล่า เจ้าแม่เงินกู้จำต้องกลืนน้ำตา อย่างพูดไม่ออกบอกเล่าไม่ถูก เรื่องนี้ระบายกับผู้ใดก็ไม่ได้ ช่างน่าแค้นใจจริงๆ จนแล้วจนรอด หยวนเมิ่งซือก็มาถึงวังหลวงในที่สุด นางยืนทำใจอยู่หน้าตำหนักเป็นเวลานานกว่าหนึ่งชั่วยามเห็นจะได้ จนรากแทบงอกออกจากปลายเท้า เพียงจินตนาการว่าตนเองต้องพบเจอกับอ๋องหน้าชัง แข้งขามันพานแข็งค้าง ก้าวไม่ออกแม้แต่ก้าวเดียว เฮ้ย นางทำบาปทำกรรมไว้มากมายหรือยายสวรรค์ถึงไม่ปราณีนางสักหน่อย ต้องจัดขบวนบวงสรวงแห่รอบแคว้นจึงจะประทานโชคมาให้นางบ้าง แม่ทัพน้อยรู้ว่าพร่ำบ่นไปก็เท่านั้น อย่างไรสวรรค์ก็ไม่มีทางเข้าข้างนางอยู่ดี คิดคิดดู ยืนจ้องแผ่นทองหน้าทางเข้าตำหนักมาตั้งนาน ก็หาได้มีผู้ใดเดินผ่านสักผู้เดียว เช่นนั้น ของัดสักส่วนสองส่วนได้หรือไม่ ถือว่าได้กำไรซื้อเจ๊ไปทำทุน ท่านแม่ทัพน้อย ทำอันใดอยู่หรือขอรับ หยวนเมิ่งซือกำลังนั่งเล็งหาส่วนแผ่นทองเหมาะๆ ถึงกับสะดุ้งโหยง เกือบยกชายกระโปรงแล้ววิ่งหนี หากฉุกคิดทันว่าตนเองยังไม่ได้ลงมือ นางเอี้ยวคอมองดูผู้มาใหม่ พบว่าเป็นหมอหนุ่มคนเมื่อคืน ค่อยถอนหายใจโล่งอก ช่วงนี้เจอแต่เรื่องบ้าบอ ถึงได้หวาดผวา ขวัญอ่อนง่ายเกินปกติ อ้อ ข้า กำลังเล็งตำแหน่งเหมาะๆ งัดแผ่นทองไปตึงหาทุนทำธุรกิจ กำลังจะเข้าไปด้านในตำหนักหรือขอรับ อ้อ ใช่ใช่ ข้ากำลังจะเข้าไป แล้วเจ้าเล่ายังไม่กลับไปพักอีกหรือ ข้าเห็นตั้งแต่เมื่อคืน พวกหมอหลวงอยู่ดูอาการพระสนมต่อ ยังไม่ได้พักหรอกหรือ นางว่าตามอย่างเอออห่อหมกไปกับเขา แล้วค่อยเบี่ยงประเด็นเปลี่ยนเรื่อง มันเป็นหน้าที่ของผู้น้อยอยู่แล้วขอรับ อืม อย่างไรเสีย เป็นหมอก็สามารถเจ็บป่วยได้ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองบ้างเล่า นี่เจ้ามีนามว่าอันใดหรือ เว่ยหวินอินขอรับ อย่างนั้นเชิญท่านหมอเว่ย ไม่ทราบ ท่านเข้าวังหลวงมานานแล้วหรือ หยวนเมิ่งซือ ผายมือเชื้อเชิญ เว่ยหวินอิน เดินเข้าตำหนักพร้อมกัน อย่างไม่ถือยศศักดิ์ อย่างน้อยหาคนคุยเล่น ระหว่างทางก็ไม่เลวนัก เว่ยหวินอินค้อมหัวลงต่ำชำเลืองไปทางสตรีผู้ห้าวหาญแห่งแคว้นต้าด้วยสายตาชื่นชมนอกจากความสามารถเก่งกาจเป็นที่เลื่องลือแล้ว อุปนิสัยยังน่าเลื่อมใสไม่แพ้กัน อยู่มาได้ห้าปีแล้วขอรับ เวลาเพียงเท่านี้ได้เลื่อนขั้นเป็นหมอหลวงฝีมือการรักษาของท่านนั้นดูเบาไม่ได้เชียวท่านหมอเว่ย ท่านแม่ทัพชมเกินไปแล้วขอรับข้าหรือจะมีความสามารถถึงเพียงนั้นเพียงแต่พอมีความรู้ที่สามารถเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นได้เท่านั้นขอรับ ท่านถ่อมตัวเกินไปแล้วท่านหมอเว่ยเป็นเกียรติของข้าอย่างยิ่งที่ได้รู้จักหมอเก่งๆอย่างท่าน หยวนเมิ่งซือส่งยิ้มให้เว่ยหวินอินอย่างซื่อตรงจริงใจหมอหนุ่มก้มหน้าลงเล็กน้อยไม่กล้าสบในตาหงคู่งามทั้งใบหูยังแดงลามไปถึงต้นคอจนเห็นได้ชัด ยามราตรีที่ผ่านมาได้ทราบแล้วว่าแม่ทัพน้อยผู้นี้เลอโฉมมากเพียงใด เมื่อรวมเข้ากับรอยยิ้มอันสว่างสดใสนั้นยิ่งส่งให้นางช่างดูงดงามราวเทพธิดาจุติลงมาจากสวรรค์ชั้นเก้า เสี่ยวซือ ทะทะท่านอ๋องหยวนเมิ่งซือชะงักค้างค่อยหันไปมองทางต้นเสียง หน้าน้ำแข็งมาตั้งแต่เมื่อไรมาแล้วก็ให้ซุ้มให้เสียงกันหน่อยสิ มิใช่พลุบพลุบโผล่โผล่ประหนึ่งพูดผีเอาแต่ใจ ถวายพระพรเฉิงอ๋องพะยะค่ะ เว่ยอวินอินประสานมือโค้งหัวลงทำความเคารพในหัวฉุกคิดถึงข่าวลือที่นางคำนันพูดถึงเมื่อคืนขึ้นมาได้เฉิงอ๋องต้าจวินเรียกแม่ทัพน้อยด้วยถ้อยคำเอ็นดูสนิทสนมตามคำเล่าลือของเหล่านางกำนันไม่มีผิดเพี้ยน เฉิงอ๋องต้าจวิน ผู้สลัดสตรีทิ้งเฉกเช่นพาคีริ้วผู้นั้นอ่อนโยนด้วยหรือโอ้สวรรค์ ถวายพระพรท่านอ๋องเพคะ เสี่ยวซือมาแล้วเหตุใดไม่เข้ามาภายในตำหนัก พอดีค่ะเอ้ยหม่อมฉันมาพบท่านหมอเว่ยตรงหน้าทางเข้าจึงได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันเล็กน้อยเจ้าเพคะ เว่ยหวินอินแม้ก้มหน้าจนไม่สามารถทราบว่าทั้งหนึ่งบุรุษหนึ่งสตรีนั้นกำลังแสดงสีหน้าเช่นไรต่อกัน แต่คำพูดสามัญที่เผลอหลุดออกจากริมฝีปากของแม่ทัพน้อยโดยไม่ถูกถือสาก็สามารถยืนยันได้เกินแปดส่วนแล้วว่าอ๋องหนุ่มให้ความสำคัญกับบุตรีคนรองของสกุลหยวนมากเพียงใดถึงได้รับอภิสิทธิ์มากมายปานนี้ เห็นทีถ้าเขายืนอยู่ตรงนี้คงมีแต่จะทำให้คนทั้งคู่อึดอัดใจ พูดคุยกันไม่สะดวกจึงขอตัวทูลลาหลบฉากออกไปอย่างรู้ความ หม่อมฉัน ทูลลาพะยะค่ะท่านอ๋อง เฉิงอ๋องต้าจวินโบกมืออนุญาตหยวนเมิ่งซือมองตามหลังเว่ยหวินอินอย่างนึกอยากเดินตามหมอหนุ่มขึ้นมาเสียเดี๋ยวนั้น จะรีบเดินทิ้งกันไปที่ใดเล่าอยู่เป็นเพื่อนข้าก่อนไม่เห็นหรือว่าอ๋องปากกันไกลกำลังยืนทำหน้าจะกินหัวข้าอยู่แล้วเนี่ย เปิ่นหวางเพิ่งได้ทราบว่าเจ้าชอบพูดคุยกับผู้อื่นไปทั่ว เจ้าค่ะพูดคุยกับผู้อื่นบ้างจะได้ความรู้ใหม่ๆไม่ใช่เอาแต่คิดตนเองเป็นที่ตั้งเจ้าค่ะหยวนเมิ่งซือสบตาโต้เถียงคอเป็นเอ็นหวังมีสักวันจะสงบสงครามน้ำลายนี้ได้เถอะ เฉิงอ๋องต้าจวินมองใบหน้าเรียวเล็กที่ไร้เครื่องประทินโฉมอย่างเช่นเมื่อคืนวานอย่างพอใจ อืมเจ้ารู้ตัวก็ดีแล้ว หยวนเมิ่งซืออ้าปากพงาบพงาบข้ากำลังเหน็บแนมท่านไม่ได้หมายถึงตนเองท่านมันไร้ยางอายเกินไปแล้วนอกจากจะหลอกกินเต้าหู้ข้าถึงสองหนแล้วยังมีหน้ามาหลอกด่าข้าอีก เสี่ยวซือ เรียกให้ตายก็ไม่ตอบเข้าใจหรือไม่ว่าโมโหกำลังโมโหถ้าข้าจะเงียบอยู่อย่างนี้แล้วท่านจะทำไม อ๋องหนุ่มถอนหายใจกับท่าทางโกรธเคือง แบบเด็กๆของนาง มือใหญ่คว้าฉุดข้อมือหญิงสาวให้เดินตามเขาเข้าไปในตำหนักของพระสนมอย่างมัดมือชก ท่านอ๋องทำอันใดปล่อยข้านะข้าเดินเองได้ หยวนเมิ่งซือส่งเสียงโวยวายพยายามสะบัดมือให้หลุดจากการเกาะกุมจากมือใหญ่หรือแม้แต่หยิกเอวสอบของเฉิงอ๋องอยู่หลายทีก็ไม่หือไม่อือ ท่านยังใช่คนอยู่หรือไม่หยิกแรงขนาดนี้กลับไม่ปริปากร้องสักคำท่านมันหนังหนาเกินไปแล้ว เฉิงอ๋องต้าจวิน ฉุดแม่ทัพน้อยเดินไปตามทางผ่านข้าราชบริพารมากมายภายในตำหนัก เหล่านางกำนัลต่างใบหน้าขึ้นสีแดงก่ำ ราวลูกมะเขือเทศสุกอย่างเขินอายหยวนเมิ่งซือส่งสายตาทิ่มแทงแผ่นหลังอันกว้างใหญ่ของอ๋องหนุ่มด้วยความไม่พอใจ ได้แต่เม้มปากอย่างเข็นเขี้ยวสงบปากสงบคำไม่สามารถส่งเสียงโหวกเวกอย่างด้านนอกได้อีกนางจิกเล็บลงบนหลังมือเฉิงอ๋องทำร้ายพระวรกายอันสูงค่าเป็นการเอาคืนเดิมที เหล่านางกำนัลล้วนแล้วแต่คิดเห็นเกี่ยวกับข่าวลือกันไปในทางเดียวถึงสองส่วน มาวันนี้ได้เห็นกับตาถึงการแสดงออกของเฉิงอ๋อง ผู้เปรียบเสมือนบุรุษถือเพศพรหมจรรย์หลีกเลี่ยงสตรีที่มีต่อแม่ทัพน้อย ยิ่งเพิ่มความมั่นใจของพวกนางให้โหมกระพือขึ้นเป็นเท่าทวี ในใจข้าราชบริพารต่างนึกคิดสงสัยถึงความสัมพันธ์ของผู้สูงศักดิ์ทั้งสองนั้นไปถึงขั้นใด พลันต้องตกตะลึงอ้าปากค้างจนแทบขยี้ตาแล้วมองอีก เฉิงอ๋องต้าจวินซึ่งมีใบหน้าราวก้อนน้ำแข็งพันปีอยู่สม่ำเสมอ บัดนี้ทรงแย้มพระโอษฐ์ขึ้นอย่างอารมณ์ดี ช่างเป็นภาพที่หาชมได้ยากยิ่ง แต่แม่ทัพน้อยผู้เชี่ยวชาญในสนามรบบนใบหน้าของนางกลับขึ้นสีเรื่อ ทั้งยังเม้มริมฝีปากด้วยความเอียงอายนั้นหาชมได้ยากยิ่งกว่า ทั้งสองจับจูงมือกันไปอย่างสนิทสนม ช่างส่งให้บรรยากาศอันกดดันในวังหลวงนั้นดูผ่อนคลายลงหลายเท่าตัว เห็นเจ้านายรักใคร่กันเช่นนี้ เกรงว่าอีกไม่นานวังเฉิงอ๋องคงจะมีข่าวดีเกิดขึ้นในไม่ช้า เกรงว่าพวกตนคงต้องเตรียมตัดเย็บอาภรณ์ตัวเล็กๆไว้สำหรับท่านอ๋องน้อย และจวินจู่น้อยแล้วกระมัง หมายเหตุนะคะ จวินจู่ก็คือตำแหน่งเชื้อพระวงศ์หญิงลำดับที่สามสำหรับธิดาในชินอ๋องและพระชายาเอกค่ะ หนึ่งบุรุษรูปงามกับหนึ่งอิสตรีโฉมงามสครานช่างเหมาะสมกันเสียยิ่งกว่ากิ่งทองใบหยก เดินผ่านเหล่านางกำนัลมาได้ครู่หนึ่ง สีหน้าของเฉิงอ๋องกลับราบเรียบดังเดิม ทว่าไม่ยอมปล่อยมือหญิงสาวให้เป็นอิสระ เขาพาหยวนเมิ่งซือเข้าไปในห้องบรรทมของพระมารดาได้โดยไม่ต้องมีการตรวจค้น เสด็จแม่ แม่ทัพน้อยมาขอเยี่ยมพะยะค่ะ ซือเอ๋ออย่างนั้นหรือ เสียงหวานเล็กติดแหบแห้ง เอ่ยขึ้น ตามด้วยเงาร่างลับ ม่านผ้านั้นขยับเคลื่อนไหวไปมา หยวนเมิ่งซือถลึงตายื่นมือหยิกเอวของเขาอีกหนหนึ่ง ไล่อ๋องหนุ่มไปยืนอยู่ข้างพระมารดาของเขา เฮ้ย หน้าน้ำแข็ง กินเต้าหู้นางอีกแล้ว เฉิงอ๋องสงบนิ่ง ไม่สะเทือนกับมือแม่ทัพน้อย หยอกล้อจนพอใจ จึงค่อยปล่อยมือหญิงสาว หยวนเมิ่งซือ ถวายพระพรพระสนมหลี่เพคะ นางยอบกายลง ทำความเคารพ พระสนมหลี่อย่างอ่อนช้อย ลุกขึ้นเถิด เปิ่นกงไม่ค่อยถือขนบธรรมเนียมในวังกับคนกันเองสักเท่าไหร่ หมายเหตุค่ะ เปิ่นกงเป็นสรรพนามเรียกแทนตัวเองสำหรับเจ้านางฝ่ายหญิงลำดับขั้นจักรพรรดินี พระสนมขั้นสูงและองค์หญิงค่ะ พระสนมหลี่เปิดผ้าม่านขึ้นโดยมีนางกำนัลคนสนิทช่วยประคองลุกขึ้นนั่งใบหน้างดงามนั้นดูดีมีสีเลือดฝาดมากกว่าเมื่อคืน เห็นพระสนมดูแข็งแรงขึ้น นางจึงค่อยเบาใจ ขอบพระทัยเพคะ พระสนม ท่านแม่ได้ฝากความเป็นห่วงมาถึงพระสนมด้วยเพคะ เหมยจู นางมักจะขี้กังวลมากจนเกินเหตุอยู่บ่อยครั้ง เจ้าคงลำบากแย่ เปิ่นกงฝากไปบอกนางว่าขอบใจมาก เพคะ พระสนม หยวนเมิ่งซือยอบกายลงอีกครั้งอย่างงดงาม ซือเอ๋อมานั่งข้างเปิ่นกง เพคะ หยวนเมิ่งซือก้าวอย่างสำรวมเข้าไปใกล้แท่นพระบรรทมที่มีพระสนมหลี่นั่งอยู่ก่อน นางมองรอบเตียงไม่มีเก้าอี้แม้แต่ตัวเดียว ในใจคิดหาหนทางว่าตนควรจะนั่งในที่ใด นั่งบนเตียงกับพระนางก็ดูจะโอหังเกิน หรือจะนั่งกับพื้น คล้ายกับว่าสนมคาดเดาจิตใจของหญิงสาวออก พระนางแย้มพระโอษฐ์ขึ้น อมยิ้มอย่างเอ็นดู พลางใช้ฝ่ามือตบฟูกข้างกาย เฉิงอ๋องต้าจวิน เดินไปนั่งเก้าอี้ ไม้จันแดงด้านข้าง ยกถ้วยชาขึ้นจิบ มองดูท่าทางเงอะงะของนาง ด้วยความขบขันจางๆ เปิ่นกงได้ยินว่าเมื่อคืนนี้จวินเอ๋อหุนหันพลันแล่นมากทีเดียว เจ้าได้ค่อยห้ามปรามถึงได้สงบลงได้จวินเอ๋อแม้สงบเยือกเย็น แต่ก็มีบ้างที่ขาดสติยั้งคิด ขอบใจเจ้ามาก ซือเอ๋อที่คอยอยู่เคียงข้างจวินเอ๋อของเปิ่นกง พระสนมหลี่ กุมมือนางในแววตา แสดงถึงความขอบคุณอย่างจริงใจ หยวนเมิ่งซือเหงื่อเย็นผุดขึ้นกลางหลัง ลอบกลืนน้ำลายด้วยความยากลำบาก หวังว่าพระสนมคงไม่ฟังคำเล่าลือมา ใช่หรือไม่ ขอให้นางคาดผิดด้วยเถิด น้อยคนนักจะห้ามปรามจวินเอ๋อได้อยู่หมัด นอกจากฝ่าบาทและเปิ่นกงแล้ว ก็คงมีเจ้ากระมัง จวินเอ๋อควรอ่อนโยนลงให้มาก เห็นหรือไม่ว่าทำน้องเสียขวัญมากเพียงใด หาไม่ได้เพคะพระสนม หม่อมฉัน เจ้าและจวินเอ๋อก็รู้จักกันมาตั้งแต่เล็ก ไม่แปลกอันใด หากจะเข้าใจกันและกัน เพคะ พระสนมหลี่ชักพูดจาแปลกประหลาดเข้าไปทุกที ซือเจ๊ใจไม่ดี อย่างไรก็บอกไม่ถูก เปิ่นกงกับเหมยจูเป็นสหายกันมานาน เมื่อครั้งจวินเอ๋ออายุได้สี่หนาว เหมยจูก็ตั้งท้องเจ้าพอดี เปิ่นกงยังเคยพูดกับนางอยู่เลยว่า หากได้บุตรสาวจะขอมั่นหมายให้เป็นหวางเฟยของจวินเอ๋อ แต่เหมยจูนั้นไม่เห็นด้วย นางบอกว่าอยากให้ลูกสาวเป็นผู้เลือกคู่ครองของนางเอง ถ้าเจ้าและจวินเอ๋อมีวาสนาต่อกัน อย่างไรก็ไม่แคล้วกันไปได้ เปิ่นกงเห็นว่าจริงอย่างที่มารดาของเจ้าว่า มีเรื่องใดอย่าได้ปิดบัง ให้คิดเสียว่าเปิ่นกงเป็นแม่ของเจ้าด้วยอีกคนหนึ่ง ซือเอ๋อยามนี้เรื่องที่หนักใจมากที่สุด เห็นจะเป็นเรื่องของจวินเอ๋อ ไม่ยอมแต่งชายาเข้าจวนเสียที เฮ้อ เปิ่นกงท้อใจเหลือเกิน ไม่รู้อีกนานเท่าไรถึงจะได้อุ้มหลานอย่างผู้อื่นเขา พระสนมหลี่มองหญิงสาวด้วยแววตาแสดงถึงความคาดหวัง หยวนเมิ่งซือคล้ายกับปลาขาดน้ำนิ่งค้าง เอ่ยสิ่งใดไม่ออก สมองมึนเบลอ ราวกับถูกค้อนหนัก ทุบหัว เมื่อครู่ข้าได้ยินสิ่งใด ท่านตั้งความหวังใดกับข้า จวินเอ๋อ ต้าจวิน เฉิงอ๋องต้าจวินงั้นหรือ พระสนม ท่านต้องเสียสติไปแล้ว อยากมีหลานแล้วเหตุใดต้องมามองข้าเช่นนั้นด้วยเล่า ข้าไม่ใช่ลูกสะใภ้ของท่านเสียหน่อย แล้วที่เฉิงอ๋องไม่ยอมแต่งชายา เขาอาจจะเป็นพวกนิยมตัดแขนเสื้อก็ได้ ท่านไม่คิดสงสัยบ้างหรือ โอรสของท่านเย็นชา หน้าตายกับผู้คน สตรีนางใดก็ไม่กล้าเข้าใกล้หรอกเพคะ แล้วยังไม่รวมวาจา ไม่เข้าหู ไร้ความอ่อนโยน เป็นข้ายกให้โดยไม่เรียกสินสอด แถมข้าวสารอีกสิบคันรถ ข้าก็ไม่เอาเจ้าค่ะ นางมองเฉิงอ๋อง แล้วอยากแกล้งลงไปชักน้ำลายฟูมปากบนพื้น เสียให้รู้แล้วรู้รอด เขาจิบชาด้วยใบหน้าที่ไม่รู้ ไม่สน ตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง บัดซบ นางเห็นเต็มสองตาว่ามุมปากอ๋องหนุ่มเผยอขึ้นอย่างกลั้นหัวเราะสุดฤทธิ์ หยวนเมิ่งซือคิดในใจ วิ่งชนกำแพงตายเลยดีไหม บ้านนี้จะเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเกินไปแล้ว จบตอนที่สิบเอ็ดค่ะ